สวัสดีค่ะ พบกันที่ P&P อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีรถขุด KOBELCO SK125 SR-3 YV07 นะคะ เป็นแบบท้ายกลมนะคะ เดี๋ยวไปชมการทำงานของตัวรถกันเลยค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าสภาพสวยสุดคุ้มค่ะ ปีผลิต 2015 มีอาร์มเครนมาให้ด้วยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกล้องมองหลังชั่วโมงการทำงานน้อยมากค่ะ เพียง 4,061 ชั่วโมง น้ำหนักตัวรถจะอยู่ที่ 13 ตันค่ะ วางเป็นเครื่องยนต์ 92.8 แรงม้า สภาพปั๊มแรงดีไม่มีรั่วซึมเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ส่งตรงจากญี่ปุ่นไม่ผ่านการใช้งานในไทย 100% ค่ะ ถ้าสนใจนะคะอยากเข้ามาทดสอบเครื่องจักร P&P เปิดให้บริการทุกวันค่ะ บริษัทตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราด กม. 31 จังหวัดสมุทรปราการ จะอยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0623317522 ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ